เอาดีครับ FC ทุกท่าน เอาวันนี้ผมมีคลิปคลิปหนึ่งนะครับ เป็นคลิปจากช่องไทยนิวนะครับ ขออนุญาตนำคลิปช่องไทยนิวนะครับ เป็นข่าวจากช่องไทยนิวมาให้ FC ได้ชมนะครับ เกี่ยวกับ ที่ดร.ณัฐท่านได้ เตรียมจะฟ้อง <laughs> เตรียมจะฟ้อง เขาเรียกว่าอะไรศิษย์อาจารย์เบียร์ เดี๋ยวไปดูคลิปกันครับ ขออนุญาตนำคลิปจากช่องไทยนิวนะครับมาให้ FC ได้ชม
แชทข้อความต่อจากนี้ไป นะครับผมได้รับมาจาก ดร.ณัฐนันท์สุขประเสริฐ ซึ่งมีการส่งให้ผม นะครับแล้วเดี๋ยวเราวิเคราะห์หรือว่าลอง ดูไปพร้อมๆกันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยโดยเฉพาะประเด็นที่อาจารย์เบียร์กำลังเผชิญตอนนี้น่ะ แน่นอนว่าอาจารย์เบียร์ผ่านไปได้อยู่แล้วครับ แต่ว่ามันก็ค่อนข้างที่จะหนักหน่วงเหมือนกัน จนวันนี้เนี่ยอาจารย์เบียร์ไม่พาดพิงไม่พูดถึงใครแล้ว เพราะเบื่อรำคาญแล้วก็เหนื่อย ถือเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เชื่อว่าหลายคนเนี่ยน่าจะต้องการเพราะว่าการที่สอนทำและไปกระทบกระเทียบกับบุคคลอื่นบุคคลที่3เนี่ยมันก็จะมี feedback สะท้อนกลับมาในทันที ดร.ณัฐนันท์หรือว่าครูนัทนะตอนนี้ครูนัทก็มีประเด็นกับ น้องคนหนึ่ง ซึ่ง เป็นคนที่ชื่นชอบในตัวอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรม นะครับแล้วก็มีการทำคอนเทนต์ลง TikTok นะครับพอครูนัทเนี่ยมีการแชร์คลิปมาแล้วก็ครูนัทก็มาถามตั้งคำถามว่าเนี่ยผลผลิตของใครเยาวชนรุ่นใหม่เป็นแบบนี้แล้วหน้าอะไรต่างๆน้องคนนี้ก็เลยไม่พอใจไปอัดคลิป ต่อว่าครูนัท ลงบน TikTok ว่าสมองหมาปัญญาควายอะไรต่างๆจนกระทั่งจะมีการฟ้องร้องกันเกิดขึ้นเนี่ย เรื่องราวชุลมุนวุ่นวายทั้งหมดเนี่ย ครูนัทเนี่ยนะมีการถามไปดูแชทแรกก่อน เบียร์รู้จักเด็กคนนี้ใช่ไหมบอกเขานะเตรียมรับหมายศาล เห็นไหมครับแล้วก็มีการส่งคลิป นะคลิปของเด็กคนที่เป็นประเด็นไปให้ดูด้วยนะอย่างที่เราทราบนี้ว่าทั้งคู่นะ อาจารย์เบียร์ก็ตอบกลับมาขอบคุณมากครับพี่นัทไม่รู้จักเลยครับ ยืนยันว่าไม่รู้จักน้องคนนี้ไม่รู้จักเด็กคนนี้ นะครับนอกจากนั้น นะครับแล้วก็มีการแชร์โพสต์ นะค่อยไปเทแชทนะโพสต์ของทนายนันชัยแชร์เป็นลิงก์ Facebook ไปเห็นไหมครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความบอกว่าเบียร์ต้องปรามด้อมบ้างนะน้องอย่าให้เที่ยวด่าคนไปทั่วมันจะรุนแรงและคุยยากขึ้น อาจารย์เบียร์ตอบกลับมา ผมพูดตลอดครับแต่เราไปห้ามทุกคนไม่ได้ครับ ผมพูดผมด่าผมสอนตลอด แต่สังคมมันเป็นแบบนี้ครับ บางทีเขาก็ไม่ได้ติดตามเราประจำแค่ชอบแล้วก็ความเห็นตรงกัน เลยไปแสดงตามความเห็นของตัวเอง คุมยากครับแต่ก็ขอบคุณมากๆครับที่คอยเตือนผมตลอด อาจารย์เบียร์บอกคุมไม่อยู่แล้ว การที่คนบางคนนะครับอันนี้ผมไม่ได้พูดถึงน้องคนนี้เป็นประเด็นหรือว่าพูดภาพรวมเลยทุกๆคนเลยการที่คนบางคนซื้อเสื้อคนตื่นธรรมมาใส่ การที่คนบางคนมีภาพถ่ายคู่กับอาจารย์เบียร์ไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นลูกศิษย์นะครับ คุณต้องไปถามอาจารย์เบียร์ก่อนว่ารับเขาเป็นศิษย์หรือเปล่า ถูกต้องไหมครับ อันนี้แหละอย่างเคสเนี้ย ดร.นัทเนี่ยทักไปถามอาจารย์เบียร์ว่ารู้จักน้องคนนี้ไหมอาจารย์เบียร์บอกไม่รู้จัก แล้วใครจะขึ้นไปเป็นพยานบนศาลให้น้องอะทีนี้ เรื่องทั้งหมดเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยอันเนี้ย คือมันเกินควบคุมอย่างที่อาจารย์เบียร์บอก ถ้าเราวิเคราะห์ตามคำพูดที่อาจารย์เบียร์พิมพ์เนี่ยคือ มันห้ามยากหรือมันห้ามไม่ได้คือทุกคนมีสิทธิ์มีเสรีภาพที่จะแสดงออกความคิดเห็น นะครับโดยเฉพาะความคิดเห็นที่มันรุนแรงหรือไปพาดพิงคนอื่นเข้าข่ายข้อกฎหมายเมื่อไหร่เนี่ยก็ต้องรับผิดชอบตัวเอง นะครับต้องรับผิดชอบตัวเองทีนี้เนี่ย อีกประเด็นหนึ่ง ผมอยากให้จับตาสัปดาห์หน้า น่าจะร้อน นะครับไม่ใช่อากาศนะครับสถานการณ์ในศาสนาพุทธเรา น่าจะร้อนมาก นะครับผมทราบมาเบื้องต้นนะ น่าจะเป็นวันพุธถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด ทนายอนันต์ชัยและมูลนิธิทนายกองทัพธรรมเนี่ย จะเดินทางเข้าไปร้องทุกข์กล่าวโทษเพิ่มเติม นะครับแต่จะกับใครเนี่ยเดี๋ยวรอดูและข้อหาไหนเนี่ยเดี๋ยวคงต้องรอดู นะครับแต่น่าจะเป็นวันพุธ นะ ดูจากโพสต์เนี่ยครับ ด้อมทุยของคนสอนธรรมระรานหมิ่นพระเกียรติเหรียญที่ระลึกแทนองค์พระเจ้าอโศกมหาราช ผู้มีคุณูปการกับพระพุทธศาสนา และลามถึงครอบครัวผมอยากมีเรื่องอีกเดี๋ยวจัดให้อาทิตย์หน้ารู้เรื่อง นี่ นะครับแล้วผมก็ได้เช็คไปแล้วแหละนะก็ทราบว่า น่าจะสัปดาห์หน้า นะครับอันนี้น่าจะไม่เกี่ยวกับตัวอาจารย์เบียร์
อ่ะเป็นไงครับฟังแล้ว นี่แหละคือปัญหาใหญ่และปัญหาหลักของอาจารย์เบียร์ที่กำลังมีปัญหาอยู่ตอนนี้นะครับ คือประเด็นคือ ที่ผ่านมาเนี่ยอาจารย์เบียร์ก็ เขาเรียกว่าอะไร จะตอบปัญหาเร็วเนาะปากเร็วอ่ะ แล้วมันก็มีการไปกระทบกระทั่งไปพาดพิงถึง กลุ่มบุคคลคือไม่ได้บุคคลอ่ะอาจารย์เบียร์แกไม่ได้พูดถึงเฉพาะบุคคลเป็นตัวหรอกแต่ส่วนมากจะเป็นเหมือนพาดพิงในกลุ่มบุคคลที่ ทำมาหากินในอาชีพนั้นๆไม่ว่าจะเป็นอาชีพหมอดูอาชีพที่เกี่ยวกับเขาเรียก ทำ เครื่องรางของขลังอะไรก็แล้วแต่มันก็เลยทำให้กระทบกระทั่งคนจำนวนมากนะครับหรือแม้แต่พระสงฆ์บางรูปที่ เขาเรียกว่าอะไรใช้ศาสนาหากินเนี่ย ก็จะกระทบนะครับมันก็เลยเป็นปัญหาลามมาจนถึงทุกวันนี้ แล้วมันยังไม่พอนะครับมาถึงวันนี้ก็จะมีกลุ่ม ด้อมอาจารย์เบียร์นะครับกลุ่มหนึ่งนะครับผมพูดถึงกลุ่มหนึ่งนะ อาจจะเป็นบางคนนะมันไม่ได้ทุกคนนะครับ ก็คือ คนเหล่านี้ บางทีก็ เขาเรียกว่าอะไรใช้อารมณ์ตัวเองนะเป็นหลักก็ออกมาการออกมาตอบโต้หรือมาพูดจาอะไรที่มันแบบ บางทีก็กระทบกระทั่งไปถึงบุคคลอื่น มันก็เลยเป็นปัญหานะครับ มันก็เลยเป็นปัญหา คือจริงๆแล้วอ่ะ ถ้าเราชอบอาจารย์เบียร์นะแล้วเราแบบปฏิบัติตน ตามคำสอนที่อาจารย์เบียร์นำมาพูดมาสอนอยู่เรื่อยๆเนี่ย ผมว่ามันก็ไม่น่าจะเกิดปัญหานะต่อให้เราจะชอบใครหรือไม่ชอบใครก็แล้วแต่สิ่งหนึ่งที่เรา ควรจะต้องทำก็คือไม่ควรจะไปเขาเรียกว่าอะไรเกะกะละลานกับ คนอื่นที่เห็นต่างกับอาจารย์เบียร์หรือคนที่เขาแบบ ไม่ชอบอาจารย์เบียร์นะ ผมว่าน่า จะอยู่แบบ เขาเรียกถ้าเราเป็นคนพุทธที่นับถือศาสนาคำสอนพระพุทธเจ้าจริง สิ่งเหล่านี้มันก็ควรจะมีในจิตใจตัวเราเองคือขันติเนาะหมายถึงว่าเราต้องมีจิตใจที่ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นชอบหรือไม่ชอบเราก็ควรจะอยู่นิ่งๆนะถ้าคนที่แบบ เชื่อหรือนับถือคำสอนพระพุทธเจ้าจริงๆก็ควรจะปฏิบัติอย่างนั้นครับ เนี่ยพอเกิดอย่างนี้ขึ้นน่ะสิ่งที่เสียตามมาคือ อาจารย์นะครับคนจำนวนหนึ่งก็จะมองว่าเนี่ยเห็นไหม ลูกศิษย์อาจารย์เบียร์เป็นเพราะอาจารย์เบียร์สอนทำแบบเนี้ยสอนแบบกระโชกโฮกฮากสอนแบบโอ้โหแบบ ด่าสาดเสียเทเสียอะไรประมาณเนี้ยมันก็เลยทำให้ มีคนกลุ่มหนึ่งที่แบบเลียนแบบหรือชอบแบบอาจารย์เบียร์แล้วก็นำพฤติกรรมแบบเนี้ยมาใช้ประมาณอย่างนี้นะครับคือคนก็จะมองอย่าง แต่ผมกลับมองว่า เรื่องเหล่านี้มันเป็นเรื่องของ ความคิดของแต่ละบุคคลเนาะสิทธิเสรีภาพมนุษย์เราบางทีความคิด ใครจะคิดอะไรทำอะไรเนี่ยมันก็เป็นสิทธิ์ของคนคนนั้น คงไม่มีใครไปบังคับใครได้อะไรครับต่อให้อาจารย์เบียร์จะสอนแบบไหน ถ้าคนเราอ่ะถ้ามีพฤติกรรมที่อยากจะ ทำอะไรที่มัน ผิดเพี้ยนไปหรือว่าไม่นี่มันก็ทำได้ทั้งนั้นแหละ เหมือนเราเกิดมาพ่อแม่ก็สอนให้เราเป็นคนดีใช่ไหมแต่ลูกบางคนก็ ปฏิบัติชั่วพูดง่ายไม่ได้ทำความดีตามที่พ่อแม่สอนมันก็พูดยากนะเรื่องพวกนี้ แต่ก็อย่างว่าแหละครับบางทีคนเราอ่ะ ถ้าเรา ชอบใครก็แล้วแต่นะคือผมอยากจะเตือนนะครับสำหรับ หลายๆท่านที่แบบไม่ว่าท่านจะชอบอาจารย์เบียร์หรือชอบใครก็แล้วแต่นะครับ เราชอบเราก็ฟังแล้วก็ปฏิบัติตามนั้นแต่ว่าเราไม่ควรจะ แบบไปโกรธแทนนะเหมือนไปโกรธแทนแล้วก็ออกไปฟาดงวงฟาดงาไปทะเลาะเบาะแว้งกับบุคคลอื่นที่เห็นต่างหรือ มาเกี่ยวข้องกับคนที่เราชอบในทางที่แบบไม่ดีอะไรเงี้ย ผมว่าการกระทำแบบนั้นมันเหมือนเราแบบ ไม่ ไม่ได้โดยเฉพาะคนที่ปฏิบัติธรรมหรือฟังธรรมเนี่ยนะ ควรจะมีจิตใจที่แบบ ธรรมอ่ะคือมีธรรมในใจอ่ะนะ ความคิดผมนะควรจะเป็นอย่างนั้น ไม่ควรจะต้องไปทะเลาะเบาะแว้งหรือมีเรื่องกับใครนะ ที่ฟังมาเนี่ย ก็ อย่างที่เราเห็นนั่นแหละครับบางที ทุกวันเนี้ย โลกโซเชียลเนาะมันเร็ว เราจะพูดอะไรจะทำอะไรหรือจะพิมพ์อะไรบางทีเรา พูดด้วยความคิดของตัวเองแบบประมาณว่า เขาเรียกว่าอะไรใช้อารมณ์ของตัวเองนะครับออกไปแล้วมันก็มีปัญหากระทบกระเทียบกระทั่งกันไปเรื่อยนะครับ มันก็เกิดความแบบ จากที่ว่าปัญหามันไม่ควรจะเป็นนะครับก็คือ จากคนบางคนเขาไม่เคยแบบไปคิดตำหนิติติงอย่างอาจารย์เบียร์เนี่ยก็บางคนก็อาจจะไม่ได้ชอบแต่ว่าก็ไม่ได้คิดว่าจะไปตำหนิติติงอะไร แต่พอเห็นคน ที่ชอบอาจารย์เบียร์หมายถึงว่าอาจจะเป็น ด้อมอาจารย์เบียร์เนี่ยออกมา ทะเลาะเบาะแว้งกับคนอื่นมาฟาดงวงฟาดงาคนอื่นมันทำให้คนที่เขามองไปที่อาจารย์เบียร์ว่าเฮ้ย ลูกศิษย์มึงเป็นอย่างนี้เหรออะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับ <laughs> ซึ่งในความเป็นจริงมันก็อาจจะไม่เกี่ยวอะไรกับอาจารย์เบียร์เลยก็ได้บางทีไม่ได้รู้จักกันแค่คนที่ชอบอาจารย์เบียร์แล้วก็ออกมา มีปัญหากับคนนั้นคนนี้อะไรอย่างนี้ครับ ก็ฝากเตือนกันไว้นะครับสำหรับคนที่ชอบอาจารย์เบียร์นะครับหมายถึงว่าเป็นด้อมอาจารย์เบียร์เนี่ย ใช้สตินิดนึงครับบางทีบางเรื่องบางอย่างเราปล่อยผ่านได้เราไม่จำเป็นต้องไปแขวะหรือไป ว่ากล่าวอะไรคนอื่น มันก็จะเป็นผลดีมากกว่านะครับ ผมก็ ส่วนตัวผมนะผมก็คิดว่าคือผมเองก็ถามว่า เป็น FC อาจารย์เบียร์ไหมผมก็ ชอบบางเรื่องที่ท่านพูดนะบางเรื่องที่ท่าน คือโดยเฉพาะเรื่องที่เป็นความจริงนะสัจจะความจริงที่เป็นความจริงที่พระพุทธเจ้าสอนเนี่ยที่ไม่เจือด้วยคำสอนแบบ เขาเรียกว่าอะไรผิดหมายถึงว่าไม่เจือด้วยความเชื่อที่เป็นความเชื่อ ที่แตกต่างจากคำสอนพระพุทธเจ้าอะไรเงี้ยผมชอบคำสอนพระเจ้าแบบนั้น ที่อาจารย์เบียร์นำมาสอนนะครับแต่ ถามว่า บางอย่างบางเรื่องเราชอบไหมบางอย่างผมก็มองว่าอาจารย์เบียร์ก็ควรจะต้องปรับปรุงนะมันมีหลายๆอย่างนะครับ สำหรับคลิปนี้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ